สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ นี่ก็ข้ามมาวันอาทิตย์เลยนะคะ คือวันอีดที่ผ่านมาก็คือวันศุกร์เนาะ KhunTao ก็วันนั้นเนี่ยไม่ได้ไปละหมาดนะคะ เพราะยังละหมาดไม่ได้ อย่างที่ทราบกันว่าเป็นช่วงแบบผู้หญิงผู้หญิงด้วย แล้วเราก็ยังแบบเปื่อยๆอยู่ด้วย แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ ออกไปไหนทำอะไรมาก อ๋อมีออกไปอยู่ พาลูกไปเล่นที่อะไรนะ เป็นแบบสนามเด็กเล่นนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปวันนั้นมีความรู้สึกว่าแบบ ขอสักวันที่แบบไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายรูปไม่ถ่ายอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่มีอยู่มีถ่ายรูปแค่แบบ รูป อะไรนะ ครอบครัวนะคะ ในรถแล้วก็ มีถ่ายแค่ตอนที่อิหม่ามเขาแบบทำการตักเบียรที่มัสยิดแค่นั้น แล้วก็ตั้งใจว่าไม่ถ่ายอะไรแล้วกันขอแบบใช้ชีวิตแบบไม่ต้องถ่ายคลิปอะไรเงี้ย แล้วก็เลยข้ามมาวันนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะออกไปสถานที่เดิมนั่นแหละ ที่ไปวันศุกร์แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป วันนี้จะไปเล่น Bowling เพราะว่าวันนั้นเนี่ยพอเรามันเขาซื้อการ์ดเป็นการ์ดเกม แล้วมันก็จะเหลือ balance อยู่เหลือแบบเครดิตอะ ก็เลยวันนี้จะพาลูกๆไปเล่น Bowling นะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน อีดปีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้พบปะใครนะคะเพราะรู้สึกว่าอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปก่อนนะว่าแบบ ไม่อยากไปไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนได้พักผ่อนด้วยแหละจริงๆก็ทำดุลินแล้วตั้งแต่มีรถอะนะคะ ก็คือเราจะออกไปข้างนอกกันตลอดจนตอนนี้กลายเป็นว่า ขอพักหน่อยแล้วกันเบื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหยุดอยู่บ้านก็มีความสุขมากเลย <laughs> ก็ได้เล่นกับลูกอะไรเงี้ย ได้นั่งเล่นหอมกันกอดกันอะไรเงี้ย ก็มีความสุขที่มันเป็นอีก moment หนึ่งเพราะโดยปกติเราก็จะยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเราอะไรเงี้ยหรือว่าการทำคลิปตัดต่อคลิปไปยิมนู่นนี่นั่น คราวนี้ก็ได้พักจริงๆ เพราะว่าที่ยิมก็ปิดเหมือนกันไงช่วงนี้เนาะมันเป็นวันหยุดอีดยาวหยุดตั้งแต่วันพฤหัสนะคะ พฤหัสมา แต่พรุ่งนี้ก็ ลูกๆก็ไปเรียนปกติพอเรามันก็ไปทำงานปกตินะคะ KhunTao ก็อยู่บ้านปกติ นี่อาจารย์วันนี้ อากาศร้อนมากจ้ะช่วงนี้ ดิฉันสัมผัสได้ว่ามัน 40 กว่าองศาได้ Yeah, baby, drink, you can drink. เวลาขับรถผ่านอะไรต่างๆนะ KhunTao ก็ไม่เคยแบบบรรยายว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเบเกอรี่ ที่ประเทศนี้จะมีร้านเบเกอรี่เยอะมาก เพราะคนส่วนใหญ่จะนิยมกินขนมปังกับอาหารนะคะ อย่างคนอินเดียเขาจะนิยมกินโรตีใช่ไหม แต่คนอาหรับอ่ะเขาก็จะนิยมกินแบบเป็นขนมปังอาหรับแบบแผ่นกลม ไม่รู้เห็นหรือเปล่าที่รถติดนะเนี่ยฉันบรรยายได้อ่ะเห็นไหมเห็นขนมปังอาหรับกลมๆไหมคะแบบนั้นเขาจะนิยมกินกัน แล้วก็มีซัมมูนที่เหมือนเป็นขนมปังที่เรากินกับไอติมมะพร้าวอ่ะ นั่นแหละไอติมกะทินั่นแหละเขาจะนิยมกินกันนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศเลยก็จะกิน ขนมปังชนิดอื่นๆด้วยนะคะ คนอาหรับคนตุรกีจะนิยมกินขนมปังกันดังนั้น ร้านเบเกอรี่แบบนี้จะมีเยอะมากที่นี่นะ แล้วเขาขายดีด้วยนะจ๊ะ ฉันซูมใกล้จนแทบไม่เห็นอะไรอากาศอัจมานวันนี้ก็แบบ
บรรยากาศ
สบายๆ รถไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้เป็นปกติ แต่เมื่อวันศุกร์รถเยอะมากเลยตอนที่เราออกมากันก็คือมีความรถติดบ้างนะคะ นี่ที่นี่ก็มีแบบส่งอาหารนะ อันนี้จะเป็นแบบทางร้านส่งอาหารบริการส่งอาหารเองมี แล้วก็มีแบบพวกแอปคล้ายๆที่บ้านเราเนาะมี Grab มีอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ที่นี่จะเรียกว่าตาลบัต แล้วก็ อะไรวะคารีมคารีมนะ Deliveroo อ้าวคารีม is taxi company เหรอ It's not the food delivery?
Yes. But they deliver food. But mainly they are taxi company.
But mostly Careem เนี่ย is in Dubai.
Yes.
แต่ถ้าอย่างแบบดูไบเนี่ยจะมีคารีม Deliveroo นะ แต่อย่างถ้าอัจมานจะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตาลบัตแล้วก็นูนนะคะ แต่โดยมากแล้วเราใช้ตาลบัต นะคะ ก็แบบนั้น
Yes, he.
แต่ตาลบัตมีทุกรัฐแหละเราคิดว่านะ รัฐไหนไม่มีช่วยส่งอะไรนะ <laughs> ส่งข้อมูลมาด้วยนะคะ เดี๋ยวข้อมูลเราผิดนู่นนี่นั่นตอนนี้เรามาถึงสถานที่แล้วนะ ใกล้มากเลย มันก็อยู่ในห้างห้างหนึ่งแหละ คือในห้างเนี้ยเอาจริงๆอะไม่ค่อยมีอะไรเลย แต่เราสังเกตว่าคนน่าจะมาเล่นไอสถานที่นี้มากกว่า ดูนะไอมารยมนี่ตื่นเต้นมากเลย unlock กับป๊าป่ะ แม่บอกว่า door out out เปิดให้หนูเดียวนี้นะคะ มันเป็นสถานที่ที่แบบนางอยากมาเที่ยว โอ้ย don't forget your sister <laughs> มันเป็นความฝันของมารยมที่อยากจะมาสถานที่แห่งนี้ คราวที่เราก็สมใจอยากไปแล้วเมื่อวันศุกร์ เวลาผ่านที่ห้างนี้ทีไรนางก็จะบอกว่า เนี่ยอยากจะมาที่นี่มากับคอดียะซูมายะมาเล่น park อะไรก็ว่าไปแบบที่เราบอกว่าเนี่ยมีบริการส่งตาลปัตรนะคะก็จะมีช่วงเนี้ยอากาศร้อนมากเราจะรู้สึกสงสารคนที่แบบเขาทำอะไรนะทำงานบริการส่งของอะไรเงี้ยค่ะ
เอ๊ะนั่นไงที่เราบอกว่าเนี่ยมีบริการส่งตาลปัตรนะคะ ก็จะมีรถ
อากาศมันร้อนมากจริง ๆ นะ คือแบบอย่างขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยเงี้ย 50 องศา 45 องศา โอ้โห แผดเผามาก แล้วยังต้องใส่แจ็คเก็ตอีก รวมไปถึงคนที่ทำหน้าที่แบบ ให้บริการล้างรถนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาจะมีแบบรถเข็นคันเล็ก ๆสำหรับ ล้างรถอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็จะต้องแบบอยู่กับกลางแสงแดดกับความร้อน อ๋อ yeah, we are coming here.
นี่
สถานที่แห่งนี้นี่เองนะคะ มันเรียกว่า Sprinkle ซึ่งมันจะมีความบันเทิงทุกรูปแบบสำหรับครอบครัวนะ ด้านนี้ก็จะเป็นรถบัมป์แต่ไม่มีใครเล่นเลยอะ
มันเป็น Bowling
แล้วก็ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบด้านนู้นฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวหาก่อน ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบที่เล่นของเด็กให้เด็กกระโดดเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบ้านบอล เดี๋ยวมาดูราคาไอ้ค่าเข้าไปเล่น Bowling นะคะ weekday วันธรรมดา Monday วันจันทร์ถึงวันพฤหัสราคาต่อคนคนละ30 เดอร์ฮัมหรือว่า300 บาท แต่ว่าถ้าเอาทั้งเลนเนี่ยก็คือ90 เดอร์ฮัมหรือว่า900 บาทนะคะก็คงเล่นได้หลายคนส่วนวันหยุดสุดสัปดาห์วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะ ก็คือต่อคน35 เดอร์ฮัม350 บาท ถ้าเอาทั้งเลนก็คือ110 เดอร์ฮัมหรือว่า 1,100 บาทนะคะ ทุกวันจันทร์ก็มีส่วนลด 40% เลยนะคะ เฮ้ยของเราเอาทั้งเลนได้เลยอะเพราะว่ามี5คนบรรยากาศภายในห้างนะเงียบเหงาไม่ค่อยมีอะไรอะค่ะส่วนมากคนเขาก็มาเล่นเครื่องเล่นกันมากกว่าหรือว่ามาซื้อของที่คลับตอนนี้เราก็มารอต่อคิวนะคะนี่ก็จะเขาก็จะให้ดูบรรยากาศ จากหน้าจอว่ามี เขาเล่นกันยังไงอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรารอคิวของเราแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูว่าเราพังแค่ไหนนะคะจำได้ว่าเคยเล่นสมัยแบบตอนทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นได้แย่มากเล่นไม่เป็นถือไม่เป็นแล้วก็ไม่ชอบอะส่วนตัวไม่ชอบเลย แต่ว่าก็โอเคเด็กๆอยากจะเล่นกันไง KhunTao ก็อาจจะลองบ้างแต่ไม่แน่นะว่าครั้งนี้อาจจะแบบชอบก็ได้เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แต่คิดว่าเก็บไว้ให้ลูกๆเล่นดีกว่าเราเล่นแค่ลองเล่นแค่ไม่กี่ครั้งก็พอแล้วที่เหลือให้เด็กๆเล่นกันนะคะ วันนี้เรา จ่ายเป็นเลน1เลนต่อ5คนอะไรลูก
Mama,
What you want?
I'm a paw.
No more, not today.
I'm a paw.
You did already.
I'm a paw.
Not today.
I'm a paw.
อ่ะยันเหรอ
What bar? You swim? Today we play the bowling. After this we go to arcade. Play the game.
โอ้ โอ้ Oh, good. <laughs> Oh, maybe, maybe, maybe. No.
Mashallah. Mashallah. I will be like that too.
يلا ما يلا
Yalla, do it, do it.
يلا. Oh, I fall down.
ฟุกมากเลยจ้า
สรุปนะคะ ตอนแรกที่บอกว่าคงเล่นไม่เยอะหรอกแค่ลองๆ เดี๋ยวให้ลูกเล่นดีกว่า แต่เอาเข้าจริงเล่นไปเล่นมาสนุกจ้ะ ก็เล่นกันตามรอบของแต่ละคนไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูคะแนนสรุปในตอนท้ายแหละว่าใครทำได้ดีที่สุด แต่การได้มาเล่นครั้งนี้มันรู้สึกแปลกไปจากเดิมนะคะ ที่เคยเล่นเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย คืออาจจะเป็นเพราะเราเล่นกับครอบครัวเนาะ เราเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น แล้วมันก็สนุกกับการที่ได้หยอกล้อกับเด็กๆ กับพ่อละมุดอะไรเงี้ย ก็เลยฟินมากรอที่จะเล่นรอบของตัวเอง แม้แต่น้องมารยำเองก็สนุกนะคะ เพียงแต่ว่าเธอจะโยนได้ช้า อย่างไรก็ตามอย่างที่บอกไปว่าพ่อละมุดเนี่ยจะช่วย แต่หลายๆรอบเนี่ยเราก็ให้มารยำเนี่ยโยนเอง แต่ ทุกครั้งที่มารยำโยนนะ มันจะใช้เวลานานมากกว่าที่ลูกจะกลิ้งไปถึงปลายทางอะ คือใช้เวลาเกือบ1นาทีได้จ้ะ เราก็แบบนั่งลุ้นกัน เมื่อไหร่มันจะไปถึงวะ มันกลิ้งช้ามากอะเนาะ เพราะว่ามารยำเขาไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ คือคนที่เล่นดีแล้วก็เล่นเป็นจริงๆก็น่าจะเป็นพ่อละมุดแหละ หลังจากนั้นก็เป็นตาต้านะคะ ส่วน KhunTao กับมินนาเนี่ยก็พอๆกันแหละ ถ้าได้ดีก็คือฟลุกจ้ะ แต่มารยำเนี่ยก็ได้คะแนนเยอะนะ เพราะว่าพ่อช่วยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เลยทำให้แบบคะแนนนางก็นำพอสมควรเลยทีเดียว เอาจริงๆก็ถือว่าคุ้มนะคะ การมาเล่น Bowling เนี่ย คือ 1 เลนก็คือ 1,100 บาทได้เนาะ แล้วก็เขาให้เวลา 1 ชั่วโมง เอาจริงๆเนี่ยเราเล่นกัน 5 คนน่ะ ก็เล่นได้หลายรอบเลยนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เวลามันค่อนข้างนานเลยทีเดียว และตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ และคนที่เป็นผู้ชนะได้คะแนนมากที่สุดแน่นอนค่ะ พ่อละมุดจ้า ตามด้วยมารยม ตาต้า มินนะ แล้วก็ KhunTao ค่ะ ได้คะแนนน้อยสุดเลย เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเกินคาดนะ ไม่คิดว่าจะสนุกแบบนี้ คนที่มาเล่นส่วนใหญ่ก็มาเป็นครอบครัวกันทั้งนั้นเลยนะคะ คือแบบมีพ่อแม่ลูกเล่นกัน อย่างโต๊ะข้างๆเนี่ยลูกชายก็เป็นวัยรุ่นนะคะ คุณแม่ก็สวมอบายาแบบเต็มยศเลยอะ แต่ก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย น่ารักดีค่ะ เสร็จจากการเล่น Bowling แล้วนะคะ เราก็ไปเล่นเกมกันต่อค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อ 2 วันก่อนเนี่ยพ่อละมุดเขาเติมเงินไว้ค่อนข้างเยอะสำหรับการเล่นเกมเนาะ มันมีหลากหลายอะ ดังนั้นเนี่ยไอ้เงินที่เหลือก็เลยพาลูกๆมาเล่นเกมเนี่ยแหละ อย่างที่เห็น อย่างที่ KhunTao เคยบอกไปแหละชีวิตครอบครัวของคนที่อยู่เอมิเรตเนี่ย ความบันเทิงของเขาก็จะมีประมาณเนี้ย มันไม่ได้มีอะไรที่มากมายนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหน้าร้อนนะคะ ที่จะออกไปแบบ กลางแจ้งไม่ได้อะไรเงี้ย ก็จะมา เล่นอะไรในร่มแบบนี้ มาเล่นเกมแบบนี้กัน อย่างบ้านเราถ้าไปสถานที่แบบนี้ก็จะเห็นมีแต่เด็กๆ เด็กวัยรุ่นเล่นกันใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ประเทศเนี้ยจะเห็นเลยว่ามีพ่อแม่ลูกมาเล่นกัน เป็นเหมือนแบบกิจกรรมครอบครัว ความรู้สึกมันก็จะไม่เหมือนแบบเป็นการเล่นแบบมอมเมาอะ แต่มันจะเป็นความรู้สึกแบบอบอุ่น เพราะว่ามาเล่นกันเป็นครอบครัว อย่างบางทีก็จะมีสามีภรรยามาเล่นกัน2คนแบบนั้น น่ารักน่ารักนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็ตาม ครอบครัวที่อยู่ที่นี่นะ โดยส่วนมากถ้าเขาไม่ไปเที่ยวนอกเมืองหรือไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวทะเลภูเขานู่นนี่นั่น เขาก็จะมาที่ร่มแบบนี้แหละ เข้าห้าง มาเล่นพวกเครื่องเล่นแนวๆเนี้ย จริงๆช่วงเดือนก่อนพ่อละมุดก็พูดนะว่าแบบวันอีดอะเราไปนอกเมืองกันไหมไปพักโรงแรม แต่ KhunTao แบบไม่เห็นด้วยบอกว่าอย่าเลยมันเปลืองตังค์เดี๋ยวนี้เรามีรถแล้ว เราจะไปที่ไหนก็ได้แล้วก็กลับบ้านมาไม่ต้องไปเสียเงินพักโรงแรมหรอก บางทีก็ต้องเตือนสติกันและกันนะคะ คือจริงๆเราก็อยากไปพักแหละตามโรงแรมอะ แต่เราไม่ชอบความรู้สึกที่ว่าถ้าไปเที่ยวแล้วกลับมาเราต้องมากังวลเรื่องการเงินอะไรเงี้ยไม่เอา คือมันต้องพร้อมจริงๆต้องไปแบบไร้กังวลกลับมาก็ไร้กังวล
ตอนนี้นะคะเราก็ จะออกไป ไปต่อไปหาของกินกันต่อนะ ก็จะไปร้านอียิปต์ค่ะ ร้านอาหารอียิปต์ร้านเก่าร้านเดิมนะ คืออากาศนี่แบบร้อนแบบปวดหัวนะสำหรับ KhunTao คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านสักเท่าไหร่เนาะแล้วแบบ พอออกมาแล้วแบบเจอความร้อนนิดนึง เจอแสงนิดนึงมันจะแบบปวดหัว มันปวดแบบมึนๆนะคะ แบบนั้น เอาละค่ะตอนนี้เราจะไปหาของกินกัน เราก็บอกลูกแบบให้คิดไว้เลยว่าอยากจะกินอะไร คืออยากรีบ เพราะว่าดิฉันอยากจะไปยิมต่อนะคะ When will it ever finish? The road. Yeah, and you have to blame Mariam for breaking that Flown no, the charging only. แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งย่านที่เป็นย่านที่เต็มไปด้วยร้านอาหารของคนอียิปต์ ร้านนี้ก็ เป็นร้านของอียิปต์เหมือนกัน เป็นร้านเบอร์เกอร์ เอ้ย อันนี้ไม่น่าจะเป็นร้านของคนอียิปต์ Is it Egyptian restaurant to Ashabawi นะ ฮะ
Yes.
อ๋อใช่ อันนี้ก็อียิปต์ แล้วก็บัลลบันนั่นก็ร้านดังนะคะ เป็นร้านขายมุสลิมแม่นาง ช้ากว่าเพื่อนใส่รองเท้านะคะ ดีนะ มีที่จอดรถนะ ตะกี้คิดว่าแบบจะต้องวนอีกรอบแล้ว เอาละค่ะ เราก็จะข้ามถนนน้อยๆของเรากันนะคะ รถต้องหยุด เราไม่หยุดให้รถนะคะ อันนี้เป็นแบบกฎหลักทั่วไป ถ้าเป็นถนนน้อยๆเนี่ย รถต้องหยุดให้เราข้าม no matter what อ่ะ ยังยัง อ่ะร้านนี้ก็เป็นร้านขายขนมปังอะไรสักอย่าง ขนมหวาน ร้านนี้ฉันไม่รู้เขาขายอะไร มีร้านขายเสื้อผ้าด้วย Baby, hold your sister hand ดิ นี่ ชุดสวยนะ25 เดียวห้ามเท่านั้น เฮ้ย หน้ามาถอยอะ ไม่มีร้านอาหารปากีด้วย นี่นะคะธงปากี ร้านขายพวกมานาอิช พิซซ่าอาหรับ ส่วนนี้เป็นร้านขายลุสลาบันร้านดังที่อียิปต์มีหลายสาขามากร้านอาหารซีฟู้ดด้วย Yeah, baby,
Is it good? Is it hitting mama good?
ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ คนเต็มเลยนะ เราก็รอ ระหว่างที่รอเราก็เห็นเป็นแบบ มีขนมหวาน ฉันอดใจไม่ไหว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนรุสลาบันเลย แต่อันเนี้ยน่ากินอ่ะ อันนี้เขียวเขียว ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ก็จะสั่งเลย
You want the soup?
Yeah, need soup. And Minna want kebab.
What kebab? Kofta?
Kufta, yeah, kufta Mina. Kufta beef, beef kufta.
Yeah.
เช่นเคยอย่างแรกที่เขาเอามาเสิร์ฟนะคะ ก็คือสลัด อันนี้อะไรอะฮามูสเหรอ อันนี้ชอบมากเลยอะทำไมเขาไม่เอาขนมปังมาด้วยคือฉันหิวมากฉันอยากจะกินแล้วเนี่ย แล้วก็มีซุปปีศาจที่เราต้องเสิร์ฟให้อยู่แล้วนะคะ ช้อนอยู่ไหนคะ ช้อนอยู่ไหน เอามา เอามาฉันอยากจะกินแล้วนะคะ มาแล้วสิ่งที่ฉันรอคอยขนมปังที่จะกินกับสิ่งนี้ อันนี้เป็น หัวเข่าของโปรดดิฉัน ขายดีขายดี โอ้ยกำฟินมากเลยอ่ะ หิว เช้านี้กินน้อยมาก ไม่ ของโปรดของโปรด
Ter Stegen is playing very bad.
Why?
Yeah,
Last match, his, how to say,
I'm sorry.
the points, like for example, 10, 9.5, he got a 5.4.
Mama back?
Because they received like five goals from Spain, right? What do you
But it was Portugal. Papa, Portugal and Spain is in the final.
Oh, this is the
أنا عايزك تجيب لي كام طبق فاضيين كده، أربع خمس طبق.
You want back? Why?
This is the oxtail, Papa. Okay, so
อันนี้เป็นแบบเหมือนสตู Is it like stew?
yes,
สตูหางวัวนะคะ
with the onion actually, it's made with the
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น
Where's the ox itself?
หัวหอม เออ หอมหัวใหญ่
Does it actually have ox?
Yeah, oxtail
oxtail, the cow tail.
หางวัว
Give me another spoon.
ตักยากเหลือเกิน หวังว่าจะอร่อยถูกใจ ปกติเราจะชินกับรสชาติแบบแซ่บๆเนาะ
أشوف إيه؟ نزل في النص هنا.
Enough แล้ว baby
Okay.
อ่ะอีกจานหนึ่งก็เป็นแบบ คุฟต้านะ เป็นแบบเนื้อ ของโปรดมินนะนะคะ มีข้าวด้วย ดูน่ากินมากเลยอ่ะ นี่เราตักได้ตอนใหญ่แล้วนะคะอ่ะเป็นภรรยาที่ดี เฮ้ย ไอหางวัวนี่อร่อยมาก แบบนี้ทำแบบนี้ก็อร่อยมาก เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสจะลองทำดู เพราะวิธีการทำเนี้ยพ่อละมุดเคยทำมาก่อนแล้วนะคะ แต่ว่าทำกับเนื้อ เนาะ อร่อยอร่อย ใครไปร้านอาหารอียิปต์ลองสั่งดู
يعني إيه؟
เมนู oxtail
No, I will take the grill. You did not take video of the grill, right?
I did. What is it called?
طرب.
Star อันนี้นะ เราเห็นมาร์คเวนกิน มันจะเป็นเหมือนแบบคุฟต้าเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะพันด้วยแผ่นมันอะแผ่นไขมันเนื้อ
Give this to Baba.
แล้วมันน่ากินมากเลยค่ะ นี่ก็เลยลองสั่งมากิน เขามีให้อันเดียวนะคะ เดี๋ยวจะลองช่วงนี้กลับมาดูมาร์คเวนนะ ช่วงวันหยุดเนี่ยคือแบบว่าโอเคมากเลยอะดูแล้วแบบผ่อนคลาย ดูแล้วแบบ happy นะคะ ได้พลังบวกจากการดูการกิน เอาล่ะ เราจะมาลองกันนะคะ ฉันจำชื่อไม่ได้แล้ว What is called again?
طرب.
Tarbut สำเนียงก็อย่างนั้นแหละ อร่อยอร่อย เพราะว่ามันจะมีความมันไง ไขมันเนี่ยแหละที่ทำให้อร่อย Very good. You don't like?
يرجع الدفاع الألماني، contrôle طويل سرع المحاولة يشمل الألمان جنابري.
ตกกินเสร็จแล้วอิ่มมาก อิ่มอร่อย ฉันจะไปกระโดดได้ไหมเนี่ย
พอกินอาหารเสร็จแล้วนะ KhunTao ก็ให้พ่อละมุดไปส่งที่ตึกเก่านะ เพราะว่าเราจะไปเข้ายิม ซึ่งเราเตรียมของมาพร้อม เตรียม แมทมาพร้อมเลยนะคะ แล้วก็มีชุดมาเปลี่ยนด้วย ก็สรุปวันนี้ก็เข้าคลาสไป 2 คลาส 2 ชั่วโมงจ้ะ เหนื่อยมาก
ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ <laughs> ปกติก็จะไม่ได้บ่นเนาะเวลาไปยิมวันนี้ขอบ่นหน่อย ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่าKhunTaoป่วย และจริงๆเนี่ยก็คือป่วยมาประมาณ1สัปดาห์ได้ก็คือ
Can I have the adobo chicken?
โอเค you can have it.
Is it called adobo?
อะไร I don't know, it's not, it's the อะไรนะ Jamaica one. Yeah, I'm speaking on the phone. <laughs> โอ๊ยลืมเลย ก็คือป่วยมาสัปดาห์หนึ่งแหละ ก็คือไม่ได้เข้ายิมเลยประมาณสัปดาห์นะคะ ถ้าพูดถึงแบบโดยรวม แต่มีวันหนึ่งที่KhunTaoไปก็คือวันพุธ คือคิดว่าตัวเองอะรอดก็เลยไป แต่พอไปแล้วก็แบบจริงๆกะจะเข้า2คลาส แต่กลายเป็นว่าก็อยู่ได้แค่คลาสเดียวแล้วก็แบบหมดแรง จากนั้นก็คือไม่ได้ไปอีกเลย คือโดยรวมก็เหมือนแบบไม่ได้ไปทั้งสัปดาห์ใช่ปะ บางทีร่างกายพอมันไม่ได้ออกกำลังกายบริหารนานๆนะคะ พอกลับไปอีกครั้งอะมันจะเหนื่อยมากเลยนะ แล้วก็KhunTaoคิดว่ายัง มันอาจจะหายดีแต่ว่าร่างกายมันยังไม่แบบเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ได้ฟื้นฟูดี วันนี้ก็ไป ก็ตั้งใจไปเข้าคลาส2คลาส คลาสแรกก็เหนื่อยมากแล้วนะ แต่ก็ยังฝืนที่จะต่อไปอีกคลาสนึง แล้วก็แบบ เฮ้ยวันนี้หมดแรงโค้ชก็แบบให้ขึ้นไปนำอีกแล้ว ไปเป็นยังไง ไปเป็นโคแบบเป็นอะไรนะ เป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย นำ ซึ่งจะมีนำ2คนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ว่าอย่า ฉันเหนื่อยมากเลยอะไรเงี้ย แล้วโค้ชก็แบบว่าแกเป็นอะไรวันเนี้ย คือแบบท่าแกนี่แบบว่าดูไร้เรี่ยวแรง ก็บอกว่าฉันป่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแกก็แบบโค้ชก็มองแบบ เหมือนไม่เชื่อ แต่ฉันป่วยจริงๆ คือมันหมดแรงอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าการออกกำลังกายอะมันสำคัญมากเลยนะ คือถ้าเราออกบ่อยๆ ออกอยู่เรื่อยๆอะ ร่างกายก็จะมีแรงเนี่ยเห็นไหมพออย่างKhunTaoหยุดไป แต่เราหยุดไปเพราะเราป่วยไง แล้วพอกลับไปอีกครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีแรงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อย <coughs> คือ นั่นแหละ วันนี้ก็หมดสภาพ และอีกอย่างก็คือ คลาสที่KhunTaoเข้าใช่ปะ มันก็จะเป็นลักษณะเกือบจะเป็น HIIT แล้วอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นนั้น หัวใจก็จะเต้นอยู่ประมาณแบบ 150 ไปจนถึง 170 นะคะ อัตราการเต้นหัวใจ คือมันจะเป็น cardio ที่แรงระดับนั้นนะ เราก็เลยแบบ วันนี้ burn ไปแบบถ้าดูจากนาฬิกาเนาะ มันก็อาจจะไม่แบบเป๊ะอะเนาะ พูดถึงที่เขาบอกว่าไอ้วัดค่าจากนาฬิกามันอาจจะไม่ตรงเป๊ะหรอก แต่ที่วันเนี้ยไปออกกำลังกายมาก็อยู่ประมาณ เสียพลังงานไป burn ไป 750 แคลอรี่ แล้ววันนี้ฉันก็กินโปรตีนได้ไม่ถึงด้วย เอาจริงๆที่ป่วยมาทั้งสัปดาห์ก็กินโปรตีนได้ไม่ถึงบางวันก็กินแค่แบบ จะว่าไปบางวันก็กินแบบแค่ 700 แคลเท่านั้นเอง บางทีก็ 500 แคลอะไรเงี้ย เพราะมันกินไม่ค่อยได้ แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมากินได้บ้างแล้วนะคะ นะ KhunTaoก็ฟังKhunTaoบ่นไปแล้วกัน ถ้าพูดไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ นะ เป็นอันเข้าใจ ฉันก็หาเรื่องเว้าไปเรื่อยแหละนะ เอาละค่ะ ลูกบ่นหิวอีกแล้ว KhunTaoก็บอกว่าอาหารก็มี คือดิฉันอะทำแกงไอ้นี่ แกงจาไม ไอ้อะไรนะ แกงกะหรี่จาไมก้า ก็บอกว่ามีอะไรกินก็ไปอุ่นกันเอาเองจะมารอแม่กลับบ้านทำไม โดยเฉพาะไอ้ตาต้าเนี่ยนะมินนะไม่มีปัญหาเลยนางหาของกินได้สบายมาก แต่ตาต้านี่มีปัญหาตลอด <sighs> ผู้ชายเนาะ ลูกผู้ชาย ตอนนี้เราลงมาข้างล่างกันนะคะ พอดีว่าเพิ่งเตือนพ่อละมุดว่าเนี่ยเมื่อ2วันก่อนอ่ะฉันเห็นแบบโปรโมชั่นจาก pharmacy ข้างล่าง เขาส่งมาว่าแบบครีมมันลดราคาครึ่งหนึ่งเลยนะคะ หลายอย่างลดครึ่งหนึ่งคุณดาวจะใช้ครีมหนึ่งเป็นประจำเนาะของยูซารีนเป็นครีมกันแดดอะ แล้วมันลดเหลืออยู่เพียงแค่ 40 ดอร์ฮัมเท่านั้นหรือว่า 400 บาท ราคาปกติที่เราซื้อแบบที่มันลด ประมาณหนึ่งนะ จากแอปก็จะอยู่ประมาณแบบ 600 บาท หรือว่า 60 ดอร์ฮัมใช่ป่ะ แต่เนี้ยเหลือ 40 เท่านั้นหรือว่า 400 บาท ดิฉันต้องมาถอยค่ะ ใกล้มากเลย Modern Pharmacy นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน เข้ามาในร้านแล้ว 40 ดอร์ฮัมจริงๆค่ะ อยากจะซื้อมากกว่านี้แต่เอาอันเดียวก่อน เพราะว่าโปรโมชั่นมันมีอยู่เรื่อยๆเลย นี่ แล้วแบบซื้อจาก pharmacy มันมั่นใจได้ไงว่าของแท้นะ นี่ยี่ห้อนี้ก็ดีสำหรับคนผิวแห้งนะคะ เราชอบคิวี
All offer will finish today.
เขาบอกว่าโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้าย ถือว่าเป็นความโชคดีที่ดิฉันได้คุยกับพ่อละมุดเพราะจริงๆอ่ะได้รับข้อความตั้งแต่แบบ2วันที่แล้วแล้ว นี่นะคะ ยี่ห้อนี้ก็ดีไหม คือเราก็จะเอาแค่อันเดียวเนาะเกรงใจพ่อลุงก็เนี่ยมันลดเนี่ยลดสุดท้ายจะเอาอะไรอีกไหม พอจะเอาจริงๆก็บอกว่าเอาแกมีแล้วนี่อ่ะก็นั่นไงก็ถึงว่าแบบไม่เอานะคะ เดี๋ยวรอโปรโมชั่นคราวหน้า ของหมดก่อนเราค่อยซื้อใหม่ เพราะว่าไอ้เจลล้างหน้าเนี่ยเรามีแล้วไง เราก็เลยไม่ซื้ออีก เราเพิ่งเปิดใช้เมื่อวานเองเอาก่อนออกพ่อละมุนก็บอกว่าเอ๊ะแกต้องการยาแก้ไอหรือเปล่า เมียยังไออยู่ไง นี่เราชอบยี่ห้อนี้อร่อย อร่อยนะคะ แต่ก็แพงอยู่ 420 บาทได้ 40 ดอร์ฮัมถ้าขนาดใหญ่ 55